คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ เลขสามตัวสองตัวรางวัลที่หนึ่งของฝันเป็นจริง ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลขเด็ดใบดำ และเลขเด็ดซองแดง แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับฝันเป็นจริง ก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างของฝันเป็นจริงไปแล้ว ซึ่งแอดมินได้ลงในคลิป อี พี ที่ห้า จะมีเลข เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง เลขน่าจะมา เก้าศูนย์ กับ เก้าหนึ่ง สำหรับฝันเป็นจริง เลขรางวัลที่หนึ่งก็ให้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามตัวเม็ดเดียว เก้าศูนย์หนึ่ง สองตัวเน้น มี หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า กับ เก้าหนึ่ง มีตัวเล็กๆ สองศูนย์ ติดมาด้วยค่ะ จะเห็นว่าเลขรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวล่าง มีเลขที่ตรงกันเลยก็คือเลข เก้าศูนย์ กับ เก้าหนึ่ง เขาน่าจะอยากให้มาตัวนี้นะคะ และหลายๆคนก็น่าจะอยากให้มาตัวนี้เหมือนกัน แต่ดังมากไปก็เริ่มหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะ เลขดังจะมาไหม งวดนี้ลุ้นกันค่ะ สำหรับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งศูนย์ กับ สองศูนย์ ก็ตรงกันกับเลขหลุดวงในและหนุ่มสุพรรณ เลขสามตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ตรงกับเลขหลุดวงในด้วยนะ มาลุ้นกันว่าเลขฝันเป็นจริง จะมาในงวดนี้ไหม ลุ้นให้มาในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับเลขเด็ดใบดำ งวดที่แล้วเขาให้เน้นหกกับหกเจ็ด แต่เลขออกเจ็ดเก้า หลุดไปนะคะ มาลุ้นกันต่องวด สิบหก มีนาคม เลขเด็ดใบดำ ให้รวย เลขเด่นคู่โต๊ดบน ให้หนึ่งเก้า ชี้ขาดฟันเด่น เน้นเลขศูนย์ สามตัวมี หกศูนย์เก้า กับ เจ็ดศูนย์เก้า สองตัวให้ฟัน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หกเก้า เจ็ดเก้า กับ ศูนย์ห้า แน่นอนว่าก็ติดเลขเด่นเลขดังอย่างเลข ศูนย์เก้า มาด้วย สำหรับเลข ศูนย์ห้า ก็ตรงกับแอดใต้ฟ้า แอดวิษณุ ยออินเตอร์ อาจารย์นอตตี้ มะยมแดงนำโชค และยังตรงกับอีกหลายๆสำนักด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดใบดำ งวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันกับเลขเด็ดซองแดง งวดที่แล้วก็เป็นที่น่าเสียดาย สองตัวไม่เข้านะคะ แต่สั่งวิ่งเก้า เลขเก้าก็มาจริงๆนะ มาลุ้นกันต่องวดนี้ เลขเด็ดซองแดง สิบหก มีนาคม สั่งวิ่งเก้าตัวเดียว รับประกันเลขเก้า ล้านเปอร์เซ็นต์ เก้าจะมาไหม ต้องรอลุ้นกันค่ะ สำหรับเลขสามตัวมี เก้าศูนย์หนึ่ง กับ เก้าศูนย์ สอง สองตัวมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง จะเห็นว่าเลขมาตัวเดียวกันกับหลายๆสำนัก เหมือนก๊อปกันมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลข ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง ก็ตรงกับเลขหลุดวงใน ตรงกับฝันเป็นจริง และหนุ่มสุพรรณ กับเลขหลุดวงใน และฝันเป็นจริงก็ยังชนกันเลขสามตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ด้วยค่ะ และ เก้าศูนย์สอง ยังชนกับเลขหลุดวงในอีกด้วยนะ เอาแล้ว ถ้าเด่นชนกันเยอะขนาดนี้ ยังไงก็ช่วยไปบอกกองฉลากให้ออกตัวนี้ด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดซองแดง งวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ วันนี้ก็มีแนวทางออกมาหลายสำนักเลย สำหรับเลขสามตัวของแอดก้อย เลขลับวงใน กองสลาก รอติดตามในคลิปถัดไปนะคะ เจอกันอีกครั้งน่าจะรอบดึกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ